รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึงสี่โมงเย็นเรามีนัดกันที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราแล้วก็เป็นขั้นตอนสำคัญในการร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ง่ายมากๆถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับเอาไว้ฟังรายการวิทยุเอาไว้ชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังได้เลยเชิญเลยนะครับไปดูแนวนโยบายของรัฐบาลในการที่จะสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจจากภายในกันซะก่อนดีไหมครับท่านรองนายกรายงานคณะรัฐมนตรีว่าเตรียมจะสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจจากภายในตามนโยบายที่ท่านนายกมอบไว้ซึ่งจะมีการขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมอย่างชัดๆเร็วๆนี้หลายด้านด้วยกันด้านแรกในเรื่องการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในชนบทอย่างเช่นลานตากวัตถุดิบภาคการเกษตรยุ้งฉางก็จะมีการขับเคลื่อนแนวทางประชารัฐนะครับอันนี้ด้านแรกด้านที่สองครับด้านการสร้างหนึ่งตำบลหนึ่ง เอส เอ็ม อี จะมีการหามาตรการส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่า Tech Startup เพื่อจะเป็นแนวทางขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศขยายตลาดใหม่แล้วก็รัฐบาลจะสร้างความตื่นตัวครั้งใหญ่ในเรื่อง Thailand Startup จะร่วมมือกับทุกฝ่ายทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคการเกษตรเทคโนโลยีภาคธุรกิจบริการเพื่อจะให้เจ้าของธุรกิจที่จะใช้นวัตกรรมทั้งระดับเล็กกลางใหญ่สามารถเติบโตมีส่วนร่วมในการจ้างงานสร้างรายได้เป็นทางเลือกใหม่ของตลาดด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลจะสนับสนุนจัดตั้งศูนย์กลางผู้ประกอบการเริ่มต้นแห่งชาติหรือว่า National Startup Center เพื่อจะเชื่อมโยงบัญชีนวัตกรรมและกลุ่มสตาร์ทอัพที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้โดยจะพยายามผลักดันให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนให้ได้นะครับส่วนด้านที่สามครับก็คืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็จะมีการลงทุนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในระดับท้องถิ่นระดับตำบลระดับหมู่บ้านเรื่องนี้กระทรวงการคลังแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ กำลังคิดมาตรการจูงใจ ให้มีการลงทุนท่องเที่ยวในระดับท้องถิ่นนะครับ ส่วนด้านที่สี่ ด้านที่สี่จะเป็นการสร้างตลาดกลางสินค้าเกษตร เพื่อมารองรับให้มีสถานที่จำหน่ายสินค้า ซึ่งทั้งสี่ด้านนี้นะครับ ท่านรองนายกบอกว่าจะผลักดันให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนโดยเร็วที่สุดนะครับ ช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน เดี๋ยวไปฟังมุมมองจากทาง ยู โอ บี เค เฮียน ประเทศไทย ถึงแนวโน้มทิศทางและธีมการลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเรา รวมทั้งกลยุทธ์สำคัญ หุ้นขนาดเล็กๆ ช่วงนี้น่าสนใจไหม น่าสนใจกว่าหุ้นขนาดกลางและขนาดใหญ่อย่างไร ผมเชิญท่านผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ จากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียน ประเทศไทย คุณยศพลแสงนิน ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณยศพลสวัสดีครับ
ครับ คุณยุทธนา สวัสดีครับ
เห็นหุ้น rebound ตอนเช้าเนี่ยก็ยังลุ้นว่าวันนี้เนี่ยจะสามารถ rebound ขึ้นมาแล้ว ยืนอยู่ในแดนบวกได้ทั้งวันหรือเปล่า วันนี้มีลุ้นไหมครับคุณยศพล
ก็มีลุ้นนะครับ คือเมื่อวานนี้เนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปจะเห็นได้ว่าสัญญาณเริ่มดีขึ้นหลังจากที่สามารถกลับมายืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดได้นะครับ
อ่า
ก็เลยทำให้บรรยากาศโดยรวมดูดีขึ้นนะฮะ วันนี้เนี่ยถ้าสามารถขยับขึ้นมาใกล้ๆ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ แล้วยืนเหนือตรงนี้ได้เนี่ยพรุ่งนี้ก็มีโอกาสขึ้นได้ต่อนะครับ
ครับ อ่าถ้าทะลุ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดขึ้นมาแล้วยืนได้อยู่ ปิดตลาดในวันนี้ ยืนอยู่เหนือ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ได้เนี่ย โอกาสที่จะขึ้นต่อในวันพรุ่งนี้ก็มีเยอะอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ทีนี้ครับ ถ้ามาดูถึงคำแนะนำของหลายต่อหลายสำนักนะครับ ในยามตลาดผันผวนก็คือให้ไปเลือกหุ้นจ่ายปันผลสวย และยังพอมีสตอรี่อยู่บ้างเนี่ย แนวความคิดนี้เนี่ย คุณยศพลเห็นด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็เห็นด้วยนะครับ ช่วงนี้ตลาดมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ มีแรงกดดันจากเรื่องจีนนะครับ ค่าเงินหยวน แล้วก็ราคาน้ำมันโดยรวมเนี่ยที่ยังคงทำให้ตลาดนั้นไม่สามารถปรับขึ้นได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นปันผลเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ
อืม อืม แล้วหลักในการพิจารณาเลือกหุ้นปันผลในมุมมองของคุณยศพลล่ะ เราควรใช้หลักในการเอามาใส่ตะแกรงร่อนยังไงบ้างครับคุณยศพล
ครับหุ้นปันผลนี่ก็เลือกใกล้เคียงกับหุ้นพื้นฐานดีนะครับ หนึ่งก็คือต้องเลือกว่ามี business quality ก็คือคุณภาพของธุรกิจที่ดีนะครับต้องมีกำไรและรายได้ที่เติบโตมั่นคงต่อเนื่องนะครับ
อืม ครับ
สองก็คือดู management ก็คือดูผู้บริหารนะครับ ประสบการณ์ผู้บริหารเป็นยังไง แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมีผลงานออกมาดีตามที่สัญญาไว้หรือไม่นะครับ
อืม
สามก็คือดูปัจจัยบวกจะมีข่าวดีมาหนุนไหมนะครับ แล้วก็ดูว่าโครงการรัฐหรือว่า
อืม
ในอนาคตเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้ต่อไหมนะครับ ผลกำไรแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็คือมอง valuation ก็คือราคาหุ้นเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มนะครับ
ครับ
ถ้าราคาหุ้นถูกก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยราคาหุ้นจะต้องมี upside
อืม
ไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเลือกได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ต้องเลือก แล้วก็ถ้าผ่านสี่ข้อนี้เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ
ครับ นะฮะ แล้วก็ราคาหุ้นควรจะมีอัพไซด์จากราคาเป้าหมายอย่างน้อยเนี่ยสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ยังไม่รวมปันผลนะครับ
อ่า ยังไม่รวมปันผลนะนะครับ ทีนี้อัตราปันผลที่จะใช้เป็นเกณฑ์หนึ่งในการพิจารณาเลือกเนี่ย หุ้นปันผลสวยเนี่ย การจ่ายเงินปันผลเนี่ยต้องอย่างต่ำๆสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณยศพล
อย่างต่ำต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นหุ้นปันผลสูงนะครับ
อ๋อ เอ่อ ปันผลสักประมาณเฉลี่ยแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็มีราคาในกระดานเนี่ยมีอัพไซด์จากราคาเป้าหมายอย่างน้อยสัก
ใช่ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้พอจะมีตัวอย่างหุ้นปันผลสวยๆ
ถูกต้องครับ
และมีสตอรี่ที่จะเติบโตได้ต่อเนี่ย ขอตัวอย่างสักบริษัทได้ไหมครับ คุณยศพล
ได้ครับ ตอนนี้ที่ผมมองไว้ก็คือตัวกรุงไทยนะครับ เคทีบี
อืม
ถ้าให้แยกเป็นประเด็นไปเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปนะครับ วิธีสกรีนเนี่ยก็จะมีอยู่สี่ข้อด้วยกัน
ครับ อืม
หนึ่งก็คือดูคุณภาพของธุรกิจนะครับ business quality เค
อืม
ที บี เนี่ยมีกำไรและรายได้ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับ
ครับ
สองก็คือดูคุณภาพของผู้บริหารนะครับ ผู้บริหาร เค ที บี เนี่ยที่ผ่านมาก็มีประสบการณ์ดีนะครับ เคยทำงานที่ Chase นะครับ เอส ซี บี มาก่อน แล้วก็
ครับ
มีผลงานในการขยายการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาในช่วงสาม
อืม
ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าผลงานดีนะครับ
ครับ
สามก็คือปัจจัยบวกนะฮะ ปัจจัยบวกก็คือโครงการ Mega Project ต่างๆนะครับ Infrastructure Project ที่ทางรัฐบาลจะลงทุนประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นผลบวกต่อ เค ที บี นะครับ เพราะว่า เค ที บี เนี่ยรัฐบาลถือหุ้นอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ และสุดท้ายคือ valuation เนี่ยนะฮะ ปัจจุบันราคาหุ้นเนี่ยให้ upside สูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
นะครับราคาเป้าหมายเราให้ไว้ที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับสำหรับ เค ที บี ส่วนปันผลก็ประมาณ ห้าจุดห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจนะครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเข้าเกณฑ์หมดทุกข้อเลยใช่ไหมครับ คุณยศพล
ถูกต้องครับ
เกณฑ์คุณภาพธุรกิจ เกณฑ์คุณภาพผู้บริหาร เกณฑ์มีปัจจัยบวกทางธุรกิจก็คือการผลักดันโครงการต่างๆของภาครัฐที่จะมีออกมามากยิ่งขึ้น อันนี้น่าจะเข้าทาง
ครับ
เค ที บี หรือแบงก์กรุงไทย แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายเรื่องราคาหุ้นนะครับ ถ้าดูราคาในกระดานแล้วยังมีอัพไซด์ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาเป้าหมายประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ให้ราคาเป้าหมาย เค ที บี แบงก์กรุงไทยไว้ที่ ยี่สิบสอง บาท recommend คือซื้อนะครับ คุณยศพลครับ
ถูกต้องครับ
นะ
แถมอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องประเด็นหนี้
ครับ
เอส เอส ไอ เนี่ยผ่านไปแล้วนะครับ ปีนี้การตั้งสำรองก็จะลดลงด้วยนะครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวก
ครับ ประเด็น เอส เอส ไอ เนี่ยเป็นเรื่องที่ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่า จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ นี่คือหุ้นปันผลเด่นในมุมมองของคุณยศพลจาก ยู โอ บี เค เฮียน ประเทศไทยก็คือ เค ที บี แบงก์กรุงไทยนั่นเองนะครับ ราคาเป้าหมายที่เหมาะสม ยี่สิบสอง บาทนะครับ ทีนี้ผมขอขยับไปถึงอีกประเด็นหนึ่งได้ไหมครับ คุณยศพลนะฮะ
ได้ครับผม
มุมมองที่มีต่อหุ้นกลางเล็กในปีนี้เนี่ยความน่าสนใจจะมีความน่าสนใจมากกว่าหุ้นขนาดใหญ่ไหม หรือคุณยศพลมองว่าหุ้นขนาดใหญ่มีความน่าสนใจมากกว่าหุ้นกลางเล็กครับ
คือภาพรวมเนี่ยผมยังคงมองว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขึ้นมากกว่าหุ้นขนาดเล็กนะครับในช่วงปีนี้เพราะว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยอัพไซด์สูงกว่านะครับถ้ามองภาพรวมนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเรามองดูยังคงหาโอกาสได้นะครับในหุ้นขนาดเล็กเพราะว่ายังมีอยู่หลายตัวที่มีพื้นฐานดี
เออ ครับ อืม
อัพไซด์สูงนะครับแต่ต้องเล็งเป็นรายตัวจริงๆ
อืม
นะครับ
ถ้ามองเป็นรายตัวเนี่ยหุ้นขนาดกลางเล็กเนี่ยน่าสนใจกว่า แต่ถ้ามองดูรวมๆก็ต้องยกให้หุ้นใหญ่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า ถ้ามองแบบแยกเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นเล็กน่าสนใจกว่า ทีนี้หุ้นเล็กที่บอกว่าน่าสนใจกว่าเนี่ยต้องเป็นหุ้นเล็กสเปคแบบไหนล่ะครับคุณยศพล
วันนี้ก็นำมาฝากสามตัวนะครับซึ่งทั้งสามตัวนี้เนี่ยมีปัจจัยบวกทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับระยะสั้นก็คือต้องมีงบออกมาดีนะฮะ
ครับ อืม
ส่วนระยะยาวเนี่ยต้องมีปัจจัยบวกเยอะๆนะครับมี story เข้ามาหนุนเยอะๆแล้วก็ upside เนี่ยต้องสูงด้วยคือทุกตัวที่เลือกมาให้วันนี้ upside ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อื้อหือ นะฮะ ขอไปที่ตัวแรกก่อนเลยครับคุณยศพล
ครับผมตัวแรกนะครับเป็นหุ้น คอมเซเว่น นะครับ
อ๋อ
ซึ่งเขาประกอบธุรกิจค้าปลีกสินค้า ไอ ที นะครับ
ครับ
มีร้านขายปลีกหลายช่องทางก็คือร้าน
อ่า
Banana Mobile Banana ไอ ที นะครับ Samsung Shop iBeat iCare นะครับร้านพวกนี้ซึ่ง
อ่า
คอมเซเว่น เนี่ยเพิ่งเข้าตลาดมาได้ไม่นานนะครับช่วงสิงหาคมของปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นพื้นฐานดีที่น่าสนใจนะครับโดยปีนี้เนี่ยบริษัทน่าจะสามารถขยายสาขาได้ตามแผนอีก
ครับ ครับ
ยี่สิบ สาขาใหม่นะครับ
อืม
ทำให้รายได้เนี่ยเติบโตไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทในปีนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าดีกว่าปี
ครับ
ห้าแปด มากเลย บวกกับในปี ห้าเก้า เนี่ยนอกจากว่าจะขยายธุรกิจค้าปลีกแล้วก็ยังมีแผนการทำธุรกิจใหม่ๆอย่างเช่น
อืมอืมอืม
การให้บริการลูกค้าองค์กรนะครับขายสินค้าผ่านออนไลน์แล้วก็ให้บริการสมัครแพ็กเกจ
ครับ อ่า
สี่จี ของค่ายมือถือต่างๆด้วยนะครับมี
ครับ
story หนุนระยะยาวด้วยก็คือการไปจับมือกับพันธมิตรขยายธุรกิจในประเทศเวียดนามและพม่านะครับคาดว่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนในปีนี้ด้วยนะครับ
อืมอืมอืม อ๋อจะลุกไปยังเวียดนามแล้วก็พม่าด้วยใช่ไหมครับ สำหรับ คอมเซเว่นผมคุยล่าสุดกับผู้บริหารเนี่ยเขา
ถูกต้องครับ
happy นะ โดยเฉพาะเวลา iPhone iPad อะไรออกรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาบอกโอ้โหเขาอู้ฟู่เลยอะนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นจุดเด่นมีหลายข้อทั้ง story ระยะสั้น และก็ story ในระยะยาวๆ ก็คือการเตรียมขยายธุรกิจไปยังเวียดนามแล้วก็เมียนมาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือคอมเซเว่น จำกัดมหาชน และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการของ ยู โอ บี เคเฮียน ประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นของ คอมเซเว่น ครับ
แนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมาย หกบาทห้าสิบสตางค์ครับ
ซื้อ คอมเซเว่น ที่ราคาเป้าหมาย หกบาทห้าสิบ สตางค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หกบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ กลยุทธ์ในการเข้าลงทุน คอมเซเว่น ครับ คุณยศพล
ครับ ก็หกบาทห้าสิบเนี่ย ก็ให้ upside ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบันนะครับ ตอนนี้แนะนำทยอยเก็บสะสมได้เลยนะครับ ยิ่งถ้าราคาหุ้นลงมาต่ำกว่า ห้าบาทห้าสิบ สตางค์เนี่ย
ครับ
ยิ่งน่าซื้อนะครับ
อ่าถ้าต่ำกว่า ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ลงมาเมื่อไหร่ ยิ่งน่าซื้อนะครับสำหรับคอมเซเว่นนะครับ
ครับ
มี upside จากราคาเป้าหมายประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยู โอ บี เค เฮียนให้ราคาเป้าหมายคอมเซเว่นไว้ที่ หกบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ นี่เป็นหุ้นขนาดเล็กที่โดดเด่นตัวแรกนะครับ คอมเซเว่นจำกัดมหาชน ขยับไปดูหุ้นเล็กหุ้นเด่นตัวที่สองกันต่อเลยครับ
ครับ ตัวที่สองคือหุ้น Modern Form นะครับ Modern เนี่ยล่าสุดงบไตรมาสที่สามก็ออกมาดีกว่าที่ทางเราและตลาดคาดการไว้นะครับ
ครับ
โดยก็ดีกว่าทั้งไตรมาสที่สามของปีก่อน และก็ไตรมาสที่สองของปีนี้ด้วยนะครับ ปัจจัยบวกหลักๆก็มาจาก demand แล้วก็กำลังซื้อที่ดีขึ้นนะฮะ แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วนปัจจัยบวกระยะสั้นเนี่ยคาดว่างบไตรมาสที่สี่จะดีขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าจะมีการบันทึกกำไรพิเศษมากกว่า สามร้อย ล้านบาท จากการที่ได้ขายหุ้นไทย พลัสแบกออกไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีต่อราคาหุ้นของ Modern Form เพราะว่าน่าจะมีการจ่ายปันผลพิเศษออกมา เมื่อปีก่อนเนี่ยเขาก็ทำอะไรใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือได้ขายหุ้นของ เอ็ม เอฟ อี ซี ออกไป
อืม
ซึ่งเป็นกำไรพิเศษกว่า สามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ก็เลยทำให้มีการจ่ายปันผลพิเศษด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนระยะยาวเนี่ยคาดว่ากำไรจะเติบโตได้ดีกว่านะครับในปีที่ผ่านมานะครับ
อ่า
โดยจะได้ปัจจัยหนุนจากธุรกิจการขายเครื่องมือแพทย์ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล ซึ่งกำลังเติบโตอย่างมั่นคงด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ของ Modern เนี่ยก็ถือว่ายังเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
อืม
ราคาปัจจุบันของหุ้น Modern เนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยแพงด้วยนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้น recommend อย่างเป็นทางการของ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นของ Modern Form ครับ
แนะนำซื้อ Modern ครับผม
ราคาเป้าหมายครับ
เป้าหมาย สิบบาทหกสิบ สตางค์ครับ
สิบ บาท หกสิบ สตางค์ recommend ซื้อ
ใช่ครับ
Modern Form นะครับราคาเป้าหมาย
ครับ
สิบ บาท หกสิบ สตางค์ แล้วกลยุทธ์ในการเข้าลงทุนล่ะครับ
เป้าหมาย สิบบาทหกสิบ สตางค์เนี่ยให้ upside สูงนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อือหือ
เงินปันผลก็สูงด้วยนะครับ เงินปันผลของ Modern เนี่ยใกล้ๆ หกเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะครับ
อื้อหือ
ก็แนะนำซื้อเก็บสะสมได้นะครับ ยิ่งถ้าใกล้ๆบริเวณแนวรับที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ก็ยิ่งน่าซื้อเพิ่มนะครับ
อ่าให้ทยอยเข้าซื้อตอนราคาลงมาแถวแถวเจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์เมื่อไหร่เนี่ยทยอยซื้อหรือซื้อเพิ่มได้เลยนะครับ ปันผลประมาณ
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ มี upside จากราคาเป้าหมายประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันสำหรับ Modern Form Group นะครับ ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมที่ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยมองไว้ก็คือ สิบ บาท หกสิบ สตางค์นะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับหุ้นเล็กหุ้นเด่น สอง ตัวนะครับ ก็คือ คอมเซเว่น แล้วก็ Modern Form นะครับ ดูเวลาแล้วคงจะได้ปิดท้ายอีกสักตัวหนึ่งครับ คุณยศพลครับ
ครับ ก็เป็นตัว Origin นะครับ Origin เนี่ยเป็น
Property
อ่าใช่ครับเป็นบริษัทอสังหารุ่นใหม่นะครับที่กำลังมาแรงเลยนะฮะกลยุทธ์หลักของเขาก็คือการสร้างคอนโดตามแนวรถไฟฟ้านะครับ
อ่า อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็เน้นที่สถานีแบริ่ง
ครับ
จุดเด่นของบริษัทคือการครอง Market Share ใหญ่ที่สุดในแถบรถไฟฟ้าสถานีแบริ่งนะครับแล้วมีส่วนต่อขยายสายสีเขียวอ่อนด้วยปัจจุบันบริษัทเนี่ยมีมากกว่า
อืม
ยี่สิบเอ็ด โครงการรวมมูลค่าสูงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ
ครับ
มี backlog สูงด้วยก็เลยทำให้กำไรมีโอกาสเติบโตได้ต่อในอนาคต
อืม
แถมยังมี Inventory ที่ราคาต่ำกว่า สาม ล้านบาทค่อนข้างสูง ซึ่งอันนี้ก็ได้ประโยชน์จากการโอนที่สูงขึ้นในช่วงนี้นะครับด้วยประโยชน์จากนโยบายกระตุ้นการโอนชั่วคราวของรัฐบาลนะครับ
ครับ อืม
Origin เนี่ยเป็นหุ้นพื้นฐานดีที่มีกำไรเติบโตก้าวกระโดดมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เลยนะครับ
ครับ
ปี สองพันสิบสอง ในกำไร ยี่สิบเก้า ล้าน ปี สองพันสิบสาม กำไร หกสิบสี่ ล้าน สองพันสิบสี่ กระโดดมาที่ สองร้อยสิบสอง ล้าน ส่วนปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะทำ New High ได้ใหม่ต่อเนื่องนะครับ
อืม
จากโครงการที่หลากหลายมากขึ้น แล้วก็มีการเจาะไปยังพื้นที่อื่นๆ อย่างเช่น ปีนี้เนี่ยบริษัทตั้งเป้าว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในโซนตะวันออกด้วยนะครับ
ครับ
มีแผนการเปิด แปดถึงสิบ โครงการใหม่ มูลค่าโครงการในปีนี้เนี่ยรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ
อือหือ
มีรายได้เนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านบาทสูงขึ้นเท่าตัวนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
จาก สองพัน ล้านบาทในปี สองพันสิบห้า นะครับส่วนกำไรก็น่าจะเติบโตตามรายได้ไปด้วยนะครับ
อืม ครับนะอันนี้คือจุดเด่นจุดแข็งของทาง Origin Property นะครับและคอมเมนต์ของทาง ยู โอ บี เค เฮียน ต่อ Origin Property ซื้อถือหรือขายครับ
Recommend ซื้อครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมครับ
สิบห้า บาทครับ
กลยุทธ์ในการเข้าไปลงทุน Origin ครับ
แนะนำซื้อใกล้ๆบริเวณแนวรับที่ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ
อืม
เล่นสั้นก็ได้นะครับ ถ้าอยากเล่นสั้นก็ไปขายใกล้ๆ สิบสี่ บาท และเล่นเป็นรอบไปนะครับ
อืม
หรือว่าใครอยากจะถือยาวก็สามารถไปขายใกล้ๆ สิบห้า บาทได้นะครับ
อ่าราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ สิบห้า บาทนะครับสำหรับ Origin Property ถ้าราคาลงมาแถวแถว สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ก็ทยอยซื้อสะสมได้ ถ้าจะเล่นสั้นไปปล่อยแถว สิบสี่ บาทก็ได้ แต่ถ้าจะถือเล่นยาวขึ้นไปแต่ สิบห้า บาทเมื่อไหร่ ค่อยขายก็ได้นะครับ คุณยศพลครับ
ใช่ครับผม
นะนี่คือ สาม หุ้นเล็กหุ้นเด่นจากทาง ยู โอ บี เค เฮียน ประเทศไทยนะครับ ประกอบด้วย คอมเซเว่น จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมายที่เหมาะสม หกบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ตามมาด้วย Modern Form จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมายที่เหมาะสม สิบ บาท หกสิบ สตางค์ และปิดท้ายด้วย Origin จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ สิบห้า บาทนะครับ จะฝากอะไรเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนรายย่อย เชิญเลยครับ คุณยศพลครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องจับตาดูบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดไว้นะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไปและยืนเหนือตรงนี้ได้เนี่ย มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปได้ต่อนะครับ ถ้าสนใจหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย อยากให้เน้นเป็นหุ้นปันผลสูง อย่างเช่น เค ที บี นะครับ
อืม
ส่วนหุ้นขนาดเล็กเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปวันนี้นำมาฝาก สาม ตัว เลือกมาให้เป็น Origin นะครับ คอมเซเว่น แล้วก็หุ้น Modern Form นะครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับ คุณยศพลครับ
ขอบคุณมากครับ คุณยุทธนาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ คุณยศพลแสงนิล ผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เคเฮียน ประเทศไทยนะครับ มาคุยถึงแนวโน้มตลาด มาคุยถึงความน่าสนใจของหุ้นขนาดเล็กนะครับ หลายต่อหลายตัว คุณผู้ฟังเอาไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับส่วนรายการทีวีของเราครับ คุณผู้ฟังครับ รายการทีวีเป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นเงินเป็นทองย้ายเวลาจากเดิมวันอาทิตย์ ย้ายเวลามาเป็นทุกวันพฤหัสบดี สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่อง Cat Channel ของกสทโทรคมนาคม ดาวเทียม C Band จานดำ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ในวันพฤหัสนี้ สิบนาฬิกาจะเป็นตอนที่สอง ที่ผมได้พูดคุยกับกูรู boutique hotel แห่งสยามประเทศ ท่านอาจารย์วรพันธ์คล้ามไพบูลย์นะครับ อาจารย์จะมาอธิบายให้ละเอียดเลยว่าเหมือนกันไหมระหว่าง boutique hotel กับ boutique hotel และทิศทางต่างๆนะครับ ในเรื่องของการทำธุรกิจประเภทนี้ในบ้านเราจะเป็นอย่างไร รวมทั้งที่มาของโฮสเทลสามเสนไฟหลอดด้วย เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆนะครับ ติดตามให้ได้ครับในรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองในวันพฤหัสบดีนี้ สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่อง Cat Channel หรือชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานั่นเองนะครับ เอาละครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน